ที่จังหวัดกาญจนบุรี อำเภอศรีสวัสดิ์ ลุยดับไฟป่าทั้งภาคอากาศและภาคพื้นดิน พบเจ้าหน้าที่ยังขาดหน้ากากกันฝุ่นละอองและควันไฟ หวั่นเป็นเหยื่อโรคป่วยโรคทางเดินหายใจ วันนี้ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี เป็นที่ตั้งของเขื่อนศรีนครินทร์ รวมถึงอุทยานแห่งชาติเอราวัณ อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ และอุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์ สภาพภูมิประเทศเป็นภูเขาหิน สูงชัน สลับซับซ้อน ความสูงประมาณ เจ็ดร้อยถึงเก้าร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลาง สภาพป่าตามสันเขาและไหล่เขาเป็นป่าเต็งรัง ผสมสนสองใบ เมื่อถึงฤดูแล้งจะเกิดการผลิใบร่วงหล่นไปกองสะสมอยู่กับพื้นอย่างหนาแน่นต้นไม้เกิดการแห้ง ทำให้ง่านต่อการติดไฟ จนเกิดสถานการณ์ไฟป่าขึ้นอย่างรุนแรงมาตั้งแต่อดีตกาล ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเกิดจากฝีมือมนุษย์ที่เผาเพียงแค่ต้องการประโยชน์ส่วนตัวเช่นเผาเพื่อล่าสัตว์ เก็บหาของป่า ประเภทผักหวานรวมถึงตีผึ้งได้ง่ายขึ้น เป็นต้น
จากสถานการณ์ไฟป่าในพื้นที่อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรีที่มีแนวโน้มทวีความรุนแรงมากขึ้นอยู่ในขณะนี้ เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายได้พยายามสนธิกำลังเข้าดับไฟป่าทั้งทางภาคพื้นดินและทางอากาศอย่างต่อเนื่อง ทั้งกลางวันและกลางคืนโดยเฉพาะเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ดาวเทียมซูโอมิ เอ็น พี ระบบ วี อาร์ เอส ตรวจพบจุดความร้อนในพื้นที่อำเภอศรีสวัสดิ์จำนวน เจ็ด จุดจากสภาพป่าและการสะสมของใบไม้ที่มีมากทำให้เกิดสถานการณ์ไฟป่าขึ้นอย่างรุนแรง นายอธิสารอินตราผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายชำนาญแดงจุดหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรี ประสานไปยังกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ส่งนักบินนำเฮลิคอปเตอร์บรรเทาสาธารณภัย รุ่น เค เอ สามสิบสอง และเฮลิคอปเตอร์จากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มาปฏิบัติภารกิจบินลำเลียงทิ้งน้ำเพื่อสกัดเปลวไฟ และกลุ่มควันเพื่อลดปัญหาฝุ่นขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ให้กระทบต่อสุขภาพของประชาชนให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้
มาตุภูมินิวชาแนลสถานีข่าวภูมิภาคตะวันตก ขอขอบคุณทุกการติดตามครับ
มาตุภูมินิวออนไลน์ขอขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ